คิดออกแล้ว วันนี้เป็นวันฮาโลวีนยังไงอะแล้วผมก็มีไอเดียนะครับ โดยวันนี้ผมจะเอาชุดจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ดึงด้วยเวทมนต์ออกมาสาธิตวิธีใช้ชีวิตเป็นผีไร้หน้า1วันครับ นี่เลยเดี๋ยวผมจะเอาผ้าคลุม ไว้อย่างนี้ แล้วก็ทำการเปิดมันออกมา เฮ้ยชิบเฮ้ยออกมาได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยเหมือนเลยอ่ะเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอะครับน้องๆชุดคอสเพลย์ผีไร้หน้ามันอยู่ที่ผมได้ยังไง <laughs> นี่นะครับอำนาจของเวทมนต์เฮ้ยชวบ วันนี้ผมแต่งหน้าอย่างนี้นะครับ <laughs>
Stay with me 口癖を言いながら二人の時を抱いてまだ忘れず温めてたまだ忘れず温めてた。